สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ Exiles Rabbit ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ไปกันด้วยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile ครับ วันนี้เราอยู่กับอารยธรรมที่ล่มสลายใน Palworld นะครับคำถามก็คือมันล่มสลายได้ยังไง จากสิ่งปลูกสร้างตรงนี้นะครับกับตรงเนี้ยผมเดาว่าน่าจะมาจากยุคสมัยเดียวกัน แต่ว่าด้านหลังตรงเนี้ยไม่น่าใช่ยุคเดียวกันนะ เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยมันเหมือนกับว่าตึกพวกนี้นะถูกสร้างด้วยโลหะ แต่ว่าอันเนี้ยสร้างด้วยหิน ดังนั้นเราอนุมานว่าตัวยุคสมัยของทั้งสองสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันเป็นคนละยุคกันนะ อันนี้อาจจะเป็นเทคโนโลยีโบราณรุ่นเดียวกับหอคอยนะครับ ด้านหลังนี้ ส่วนตรงนี้นะอาจจะเป็นคนที่เหลือรอดจากเทคโนโลยีโบราณอาจจะเป็นพวกลิลลี่ก็ได้นะ ที่แบบว่าเป็นอารยธรรมอันที่สองนะครับ แล้วคำถามก็คือมันล่มสลายได้ยังไงอารยธรรมที่สองนี้ ถ้าอารยธรรมแรกล่มสลายไปก่อนนะ ผมก็มาเจอหลักฐานชิ้นสำคัญครับ นั่นก็คือหินก้อนนี้ หินก้อนนี้หน้าตามันดูเหมือนหินทั่วไปใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่หินทั่วไปครับ สังเกตได้จากรอยตัดตรงนี้นะ มันเป็นสิ่งปลูกสร้างนะ ตอนแรกผมเดาว่ามันอาจจะเป็นอุกกาบาตที่แบบว่าตกลงมาจากนอกโลกนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นสิ่งปลูกสร้างนะเนี่ย เห็นไหมมันมีรอยตัดที่แบบตรงเลยเห็นไหม เป็นรอยคาดสองอันเนี่ยดังนั้นผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่โลกนี้แหละ คงมีตัวอะไรสักอย่างขว้างมันใส่ตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะ ผมก็บอกเลยว่า อะไรกันที่ทำลายบ้านเมืองได้ขนาดนี้ แน่นอนครับ มันมีซากกองอยู่ทั่วไปเลย ผมว่าน่าจะเป็นตัวนั้น เจ้าของ skill ปาหินพวกนี้นะ พวกหินก้อนใหญ่ๆพวกนี้ดูเหมือนจะถูกปามาทั้งนั้นเลยครับนี่ตรงนี้ก็มีอีกก้อนหนึ่งนะ คืออุกกาบาตอ่ะมันก็ไม่น่าจะโยนมาเป็นแบบก้อนเดียวอย่างนี้ป่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีอะไรสักอย่างที่โยนก้อนหินก้อนนี้ใส่ปราสาทตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ดักทหารม้านะตัวนี้ ซึ่งถ้ามันอยู่หน้าเมืองแบบเนี้ย แปลว่าเมืองนี้กำลังทำสงครามกับใคร นี่คือคำถามแรกนะ เขาทำสงครามกับใคร แล้วเขาแพ้หรือเปล่า น่าจะเห็นกันอยู่ว่ามันพังอะไรนี้ก็แพ้อยู่แล้วแหละ <laughs> แล้วก็ มันเหมาะมากเลยไม่รู้ว่าซากนี่มันมีอยู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนกับว่าซากพวกเนี้ยมันเป็น ซากที่หลงเหลือจากการทำสงครามกับ pal ดังนั้น ผมก็เลยคิดว่าเมืองตรงนี้นะครับมันถูกทำลายโดยสงคราม คำถามก็คือกับใครนี่แหละ เราต้องมาหาคำตอบเพิ่มกันในแพทหน้ารอข้อมูลมากกว่านี้นะ อันนี้คือเราอนุมูลจาก ไม่ใช่อนุมูลสินะมันอนุมูลอิสระ เราอนุมานจาก สภาพของสิ่งปลูกสร้างพวกนี้นะ คือปกติแล้วสิ่งปลูกสร้างด้วยหินพวกนี้มันค่อนข้างแข็งแรงครับ แล้วมันก็ใช้เวลาสร้างนานมากมันไม่น่าจะสร้าง มันน่าจะสร้างทีหลังกับตัวตึกพวกนั้นนะเพราะว่าตึกพวกนี้มันน่าจะมีอยู่ก่อนแล้วแล้วเขามาสร้างเป็นปราสาทหินตรงนี้ทีหลัง อันนี้น่าจะมีอยู่ก่อนแล้วเหมือนกันตึกนั้น ซึ่งสังเกตได้ว่าสไตล์ของสิ่งปลูกสร้างใน Palworld เนี่ย จะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคือสไตล์การสร้างแบบหินพวกนี้ แต่คิดว่าด้วยจาก texture ของหินนะ มันดูเหมือนจะเป็นคนละยุคกับพวกรูปปั้นที่ บูชาเจ็ตดากอนเนโคโมสพวกนั้นนะ มันดูเป็นคนละยุคกันครับ คือรูปปั้นมันดูเก่ากว่านี้อันนี้มันดูเก่าแต่ว่าไม่ได้เก่าเท่ารูปปั้นนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู รูปปั้นสักหน่อยแล้วกัน โอเคตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นของ เนโคมุสกับพลาดิอุสนะครับ ก็2ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะอย่างที่ผมบอกด้วย texture ของหินที่เขาใช้เนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นหินจากคนละแหล่งกันนะเป็นหินคนละประเภทกัน อันนี้มันสีแบบออกเทาๆกว่า แล้วมันก็ดูโบราณกว่าด้วย ซากนั้นยังมีแบบมอสขึ้นมันก็เลยอาจจะดูไม่ได้โบราณเท่าไหร่แต่นี่คือผมเดาล้วนๆเลยนะ แล้วก็วงแหวนตัวนี้นะวงแหวนกระดูกตัวนี้ หน้าตามันคุ้นๆมากเลย เดี๋ยวผมจะตัดบางส่วนจาก อัปเดตมาให้ดูนะครับ วงแหวนชิ้นนี้นะ อย่างที่เห็นนะตรงนี้มีศพแบบเป็นซากกระดูกเกลื่อนเลย เดี๋ยวเรา ไปดูสิ่งปลูกสร้างอันอื่นๆแล้วกันมันมี ruin castle อยู่ตรงแถวๆจุดเริ่มของเรานะ ผม จากตรงนี้นะเป็น fort ruin ด้วยความที่ว่าผมเดาว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นอยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับตรงนู้นนะ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นป้อมปราการด่านหน้าเลยครับ สังเกตได้ว่ามันเป็นป้อมปราการสำหรับทำสงครามนะนี้เอาไว้ตั้งรับ ซึ่งมันทุกที่พังหมด แล้วก็ไม่ได้พังจากการที่แบบว่า เกิดจากกาลเวลานะพวกนี้ มันเกิดจากการถูกทำลายนะครับ เห็นไหม ร่องรอยตรงนี้บอกชัดเลยว่า มันถูกทำลายแล้วก็ ป้อมแตกนะครับ ตรงนี้มันถูกเจาะเป็นทางเข้าเลย นั้นผมเลยบอกว่าป้อมพวกนี้มันถูกทำลายนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงคำถามหลัก มันถูกทำลายโดยใคร เป็นเรื่องน่าสนใจเหมือนกันนะ ที่แบบว่า เขาซ่อนไว้ใน ฉากพวกนี้นะครับ เป็นความลับที่ถูกซ่อนไว้ในฉากพวกนี้นะ คือถ้าใครเล่นอาจจะไม่ได้แบบสนใจเท่าไหร่ว่ามันก็เป็นฉาก แต่มองว่าถ้ามันเป็นฉากแล้วมันมีแบบมีแท่นวาร์ปมีอะไรอย่างเงี้ย มีชื่อสถานที่อ่ะ ผมว่ามันควรจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นเบื้องลึกเบื้องหลัง กว่านั้นนะ จากตรงนี้สังเกตได้เลยครับ มันคือประตูสำหรับแบบว่าคัดกรองคนเข้าเมืองนะ <coughs> เกาะเนี่ยมันต้อง มีอารยธรรมที่ค่อนข้างแบบว่าไปทางยุคกลางนะครับ ในส่วนของตัว หอคอยเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นหอคอยโบราณที่มีมาก่อนอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกว่าตัวหอคอยกับตึกที่อยู่ตรงนั้นน่ะ มันดูมาจาก เทคโนโลยีเดียวกันใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยสังเกตได้เลย ดูหอตรงนั้นนะ หอตรวจการตรงนั้น กับหอคอยตรงนี้ ทั้งสไตล์ทั้งอะไรเนี่ยมันเป็น แล้วก็เทคนิคการสร้างมันเป็นคนละอย่างกันโดยสิ้นเชิงครับ มันเป็นคนละอย่างกันโดยสิ้นเชิงนะ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีมิติตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นประตู ใครอาจจะมองว่าเป็นประตูแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประตูนะ มันเป็นแผ่นหินทั้งแท่นเลย อย่างที่บอกไปเทคโนโลยีตัวนี้นะ เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นช่องว่างมิตินะครับ ข้างในจะเป็นอีกมิติหนึ่ง ข้างในหอคอยนี้เราเข้าไปโดยการแปะมือ แล้วก็เราก็จะถูกวาร์ปเข้าไป เหมือนอย่างตอนที่ Pal Sphere ทำงานนะครับ มันจะดูด pal เข้าไปในช่องว่างมิติใน Pal Sphere ครับ Pal Block เองก็เช่นกันนะ ถูกคิดค้นโดย ไม่ใช่สิ ถูกรื้อฟื้นมาโดย Castaway นะครับ Castaway เป็นคน ที่แบบว่าไปเจอภาพฝาผนังของ Pal Block ขึ้นมา เดี๋ยวนี้เราพักกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ ใน part หน้าครับ ขอบคุณครับ